พี่ยูครับแล้วทีแรกแบงก์ก็นั่งอยู่ด้วยกันกับตรงผมครับ
ลูกกบปิดประตูแล้ว
ผมเอาน้ำโค้กกับน้ำเปล่ามาผสมไว้ครับ
เสียงดัง
คือผมหันไปเห็นแล้วก็นึกว่าแบงค์มันหยิบขวดนั้นมา กระดกเพียวโชว์อะไรนึกว่ามันไปหยิบขวดปลอมมาอะไรเงี้ยครับก็เลยไม่ได้ห้ามครับ ครับ
แล้วที่เราลงเอาว่าสาม
ไอ้30,000ครับ
แคปชั่น
ผมรู้ว่าพี่เอ็มเนี่ยจะให้เป็นสินน้ำใจที่แบงค์มันมาช่วยงาน30,000ครับผมก็เลยยกแคปชั่นตรงนั้นมาเป็นแคปชั่นครับ ทีแรกก็คิดว่ามันคงจะเป็นคลิปตลกเฮฮาหรืออะไรเงี้ยครับแต่พอมันกินเข้าไปจริงๆพอรู้ว่ามันกินของจริงเข้าไปแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ตลกผมก็เลยลบโพสต์ก่อนที่มันจะแสดงอาการเมาด้วยซ้ำครับแล้วก็ไปหยิบถุงหยิบอะไรมาลองให้มันอ้วกเอาน้ำมาให้มันกินอะไรครับไม่คิดว่ามันจะเอาของจริงมากระดกทีขนาดนั้นนะครับ
วันนั้นเราวางคอนเทนต์กันไว้ยังไงบ้าง
คือคอนเทนต์ผมก็ไม่ได้มีอะไรครับผมก็ผสมเหล้าไว้ผมกับพี่ยูผสมเหล้ากันผสมเหล้าปลอมนะครับเป๊ปซี่แบบที่บอกไป
อืม
กะว่าไว้แบบ ชนกับคนในงานแบบฮาๆอะไรเงี้ยครับ แต่ผมคิดว่าแบงค์มันหยิบขวดนั้นไปกินเล่นครับใครจะหยิบคิดว่ามันจะหยิบของจริงไปกระดกแบบนั้นครับก็เลยไม่ได้ห้ามปรามครับ
ก่อนหน้านั้นมีดื่มก่อนไหมแบบกินไปแล้วอะไร
ไม่ครับตอนที่แบงค์นั่งอยู่ตรงกลุ่มผมยังไม่ได้กินครับ
อืม
แต่ตอนที่มันเดินไปรับแขกตรงอื่นผมไม่รู้ครับเพราะผมนั่งอยู่กับที่ครับ
แต่ณที่เราเห็นคือกินไปแค่แบนเดียว
ใช่ครับอันนั้นคือแบรนด์แรกที่ผมเห็นนะครับคิดว่าเป็นของปลอมครับ
หมดเลยไหม
หมดครับทีเดียวหมดเลยใครจะคิดว่ามันจะกระดกไปคือมันไม่คิดว่าเป็นเหล้าจริงครับทีแรก
เรารู้ได้ไง
มันจะแตกต่างกันจากตรงนั้น
ดูไม่ออกก็สีดูไม่ออกผมก็เลยถึงบอกว่าผมคิดว่ามันหยิบกลุ่มแบรนด์นั้นไปก็
อืม
ผมหันไปเห็นก็คือยังว่าเดี๋ยวผมกินแบรนด์นี้หมดโชว์เลยอะไรแบบนี้ครับ
อืม
แต่ไอตัว30,000เนี่ยคือผมรู้ว่าพี่เอ็มเนี่ยจะให้เป็นสินน้ำใจที่แบงค์มันมาช่วยงานผมก็เลยยกคำว่า30,000นี้ขึ้นมาเป็นแคปชั่นไม่ได้หมายความว่าผมจ้างแบงค์กิน30,000ไม่ใช่ครับ
แล้วณตอนไหนที่เรารู้ว่าเขาเมาจริงแล้ว
อืม
ก็รู้ว่าตอนหลังจากมากินเสร็จแป๊บนึงยังไม่แสดงอาการเมามันก็เริ่มแบบเริ่มเหมือนจะเมาแล้วผมก็เลยโหอันนี้มันของจริงนี่หว่าก็เลยลบวิดีโอก่อนไปก่อนครับ
แล้วเราทำยังไงพอถึงว่ารู้ว่าเขากินไปแบรนด์หนึ่งแล้วเขาเมา
ก็ไปหยิบถุงมาบอกว่าเฮ้ยแบงค์มึงต้องอ้วกนะมึงกินขนาดนี้มันไม่ไหวหรอกอะไรเงี้ยแล้วพอมันเริ่มเมาก็เอามันไปนอนก็ถามว่ามึงไหวไหมมันก็ไหวพยักหน้าไหวยกมือซ้ายดิมันก็ยกมือซ้ายยกมือขวามันก็ยกมือขวามึงไหวแน่นะ จะอ้วกไหมมันก็ไม่มันก็ส่ายหน้าอะไรเงี้ยครับเรื่องผสมเรื่องอะไรตำรวจเขาก็วงจรไปหมดแล้วยังไงผมไม่ได้พูดโกหกอยู่แล้วครับถามกี่รอบผมก็ตอบได้เหมือนเดิม
อืมคือเรายืนยันว่ามันก็มีพยานหลักฐานที่
ครับ ใช่ครับ ใช่ผมกับพี่ยูนั่งผสมกันครับแบงค์มันก็อยู่ตรงนั้นมันต้องรู้แล้วผมก็เลยคิดว่ามันเอาอันนั้นไปกิน
ส่วนตัวเต้เคยทำคอนเทนต์กับน้องกี่ครั้งแบบร่วมงานกันอะไรเงี้ย
เคยไปบ้านผมครั้งหนึ่งครับ
อืม
ก็มีถ่ายวิดีโอด้วยกัน2คลิป
ค่ะ
ไม่รู้แต่ว่าไม่เห็นมีใครเขานำเสนอ
อืม
ไม่รู้จะตรงนี้สมควรไหมมี
แต่ที่เรามีให้ได้ใช่ไหมอืมเป็นคอนเทนต์ลักษณะแบบไหนรุนแรง
ก็ไม่ก็ทำเป็นแบงค์เขียนรถเก่าๆมาคันหนึ่งรถในอู่ผมนั่นแหละ
อืม
บอกไอ้เต้มึงทำให้กูหน่อยดิเอาความเร็ว 200G ถ้าไม่ได้มึงปิดร้านไปเลยแล้วก็โยนรถทิ้งอะไรเงี้ยอะไรประมาณนี้ครับฮ่าๆแล้วก็บอกกูได้ลูกพี่ใหม่แล้วไอ้เต้ลุยสวนผมก็บอกเฮ้ยกูเต้บ้านสวนแล้วมันก็เดินมาตบหัวผมก็เฮฮาอะไรเงี้ยครับแค่นั้นทำคลิปด้วยกัน2 คลิป
อืม
แล้วก็มีเอาเสื้อผ้า ทำให้ทำฟอร์มเป็นลูกน้องมาขายเสื้อผ้าผมอะไรครับแล้วก็ผมก็ให้เสื้อผ้าไปใส่ตอนที่มันเสียมันก็ยังใส่กางเกงผมอยู่เลย ครับ
อืมแล้วก็วันนั้นเป็นการเจอกันครั้งที่สาม
ครั้งที่3ครับครั้งที่2ที่บ้านพี่อยู่วันเกิด ครับ
อืมโดยพื้นฐานแล้ว เวลาแกที่อยู่แกวางคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ย
พี่อยู่จะไม่ได้เป็นคนวางคอนเทนต์อะไรครับ
ทางเราเองจะรับ อืม แล้วเรื่องคอนเทนต์ของคนอื่นบางทีเรารับรู้บ้างไหมหรือว่าเราเห็น
ไม่ผมไม่ใช่ ผมไม่ได้เป็นคนพาเขามาผมจะไปคิดคอนเทนต์อะไรให้เขาได้ไงไม่ใช่ครับ
อืมอืมอืมแล้วทุก
คือพี่เต้แล้วอย่างนี้หลังจากที่เกิดเรื่องอ่ะเห็นเรามีการโพสต์บอกว่าเออกลับไปให้สบายเลยเดี๋ยวคน
ใช่ครับมันก็เสียใจครับวันนี้ผมก็มาในฐานะเพื่อนมันแสดงความเสียใจแต่ไม่ได้มาในฐานะจำเลยหรืออะไรครับมาในฐานะเพื่อนคนหนึ่งที่รู้สึกเสียใจจริงๆแล้วผมอยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วยอะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็เสียใจที่ไม่ได้ห้ามเพราะผมไม่คิดว่ามันจะไปหยิบของจริงมากระดกแบบนั้นไง
อืมทีนี้มันมีการขุดคลิปอะไรต่างๆมามันก็เชื่อมโยง
มันคลิปเก่าก็มาเชื่อมโยงรวมๆกันครับแต่ในเหตุการณ์วันนั้นมัน
เรามองยังไงบ้าง
ก็ผมก็อยากให้คนที่เสพข่าวก็แยกแยะหน่อยว่ามันคนละวันหรือคนละคนหรืออะไรเงี้ยครับอย่าเหมารวมครับ
อืม อืม
ผมตอนเมื่อวานเรื่องมันยังแรงอยู่ผมก็ไม่จำเป็นต้องอธิบายอะไรมากครับคนเขาไม่ได้พร้อมจะรับฟังในสิ่งที่ไม่มีช่องว่างให้เขาด่าเขาจะ
ค่ะ อืม
แวะเข้ามาคอมเมนต์ด่ากันสนุกปากแบบไม่ได้สนใจว่าข่าวจริงเป็นยังไงอะไรครับ
อืม
ผมก็ไม่รู้จะอธิบายให้ใครฟังก็รอเดี๋ยวค่อยมาพูดครับเพราะความจริงผมถามผมที่เราผมก็ตอบเหมือนเดิมครับครับ
ส่วนตัวเรา
น้องเต้ในคลิปเก่าๆที่บอกว่ามันเป็นที่ผ่านมาพอมันถูกขุดออกมาที่ถามตรงถ้าย้อนไปเหตุการณ์วันน้องเต้เคยเห็นเคยดูบ้างไหมคลิปคอนเทนต์เหล่านี้แล้วเราเห็นด้วยไหมเรารู้สึกยังไง
ส่วนมากจะปัดทิ้งครับมัน
ไม่ได้
บางทีมันก็แรงเกินไปผมว่ามันก็แรงเกินไปครับ
อืม
แต่มันไม่ได้เกี่ยวผมไงจะไปห้ามเขามันก็มันอยู่คนละที่กันนะครับ
อืมอืม
ส่วนตัวพี่เต้กลัวไหมคะว่าหลังจากนี้ตัวเราจะมีความผิดด้วยค่ะ
ไม่กลัวผมมั่นใจว่าผมไม่ได้ทำอะไรผิดครับเพียงแต่แค่ผมดันไปโพสต์อันนั้นไป
อืม
คนก็เลยเข้าใจว่าอย่างนั้นครับ
อืมอืม
ครับ
คิดว่าที่ทำกันในงานมันเป็นลักษณะเหมือนประมาทกันอย่างนั้นไหม
มองว่าประมาทไหมลูก
มองว่าประมาทไหม ถ้าในมุมของผมผมก็มองว่าถ่ายกันเฮฮาปกติผมก็กะว่ามันจะฮาผมก็กะว่ามันจะหยิบของปลอมมากระดกโชว์อะไรเงี้ยแต่เฮ้ยกูไม่เมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะเราก็ ผสมกันวางไว้มันก็รู้ไงว่าเราผสมไว้
อืม
ครับ
เรามองยังไงกับคำพูดที่ว่าคนตายพูดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
มันก็จริงครับ
อืม
คนตายพูดไม่ได้ก็จริงครับแต่ว่า ผมยังอยู่ผมก็พูดความจริงอะครับถ้าคิดว่าผมพูดไม่จริงเดี๋ยวตำรวจเขาก็เล่นผมเองอะแหละกล้องวงจรก็ออกไปแล้วผมไม่ได้โกหกอะไรครับ
อืม อืม
ในกลุ่มพวกเรามองว่าแบงค์เหมือนเป็นตัวตลกไหมหรือ
ไม่
ในสายตาแบงค์เป็นยังไง
ถ้า คนอื่นผมตอบแทนคนอื่นเขาไม่ได้ครับแต่ถ้าในความคิดผมมันก็เป็นคนปกติคนนึงครับพูดคุยพูดจากันรู้เรื่องครับ
อืม
คุยปกติเลยไม่ใครว่ามันหรืออะไรผมว่ามันปกติอะคุยกันได้ปกติ
อืม
บอกว่าแบงค์เดี๋ยวมึงถ่ายกับกูอย่างเงี้ยอะไรอย่างงี้นะที่สองคลิปที่ผมว่าก็พูดครั้งเดียวมันก็ถ่ายเทคเดียวได้เลย
อืม
ไม่ได้ไม่รู้เรื่องหรืออะไร
แสดงว่าคอนเทนต์ของเต้มันก็จะไม่ได้เหมือนกับคนอื่นเราทำกันแบบปกติไม่มีอะไรที่พิสดาร
ไม่ครับใช่ครับไปย้อนหรือไปขุดดูได้เลยครับไม่มี ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับครับขอบคุณครับ
เต้คะงั้นขอดูคลิปที่
น้องเต้
ที่แรกผมก็คิดว่ามันจะเฮฮาหรือคิดว่ามันจะไปหยิบถ้ามันเป็นเหล้าจริงมันก็คงจะอาจจะเททิ้งหรืออะไรมันอาจจะฮาเงี้ยเพราะว่ามันก็เก๋าเกมอยู่ครับมันไม่ใช่ว่ามันจะกระดก
อืม
คนเรามันมีสติอะพี่เข้าใจไหมผมไม่คิดว่ามันเป็นแบบ
น้องเต้จำได้ไหมว่าตอนนั้นน่ะขวดเหล้ามันตั้งจะดื่มมาว่าเขาห่างกัน
ไม่ผมหันไปเห็นก็คือมันถือกำลังจะกระดกแล้วผมก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่าย
อืม
ครับ
และตัวขวดเหล้าที่เราผสมไว้ยังวางอยู่
ก็วางอยู่แถวๆนั้นแหละครับตรงที่เขานั่งกันนั่นแหละครับ
ใกล้ๆกันเลย
เราผสมไว้กี่ขวด
ใช่ครับ คนเดียวเป็นแบรนด์เดียวใช่ครับ
แล้วเรานอกจากเหนือจากนั้นเรามีคลิปอื่นๆที่เราถ่ายเอาไว้อีกไหมวันเกิดเหตุ
ในแบบแวดล้อมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ไม่มีครับผมถ่ายอันนั้นอันเดียวเลยครับถ่ายเสร็จผมก็ลงเลยผมไม่ได้พิมพ์ด้วยผมพูดใส่ไมค์แล้วผมก็โพสต์เลย
ไม่มีเลย เราพูดว่าอะไรบ้าง
ผมพูดว่า30,000มันจะพออะไรนั่นแหละ
ค่าล้างผัก
นั่นแหละครับผมพูดแล้วผมก็กดโพสต์เลยแล้วผมลงไปเพียงแค่ไม่กี่นาทีครับมันยังไม่แสดงอาการเมาด้วยซ้ำผมมองว่าโอ๊ยมันไม่ตลกแล้วแบบนี้ผมก็ลบดีกว่ากลัวใครจะมา
อืม
ว่าเราไปแกล้งมันอะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วสรุปแล้วเงิน30,000นี้น้องได้ไหม
เงิน30,000ไม่แน่ใจว่าให้ไปหรือยังครับแต่พี่เอ็มมันให้อยู่แล้วครับเพราะที่เคยมาพี่เอ็มมันก็ให้ครับผมรู้ว่ามันจะให้เป็นสินน้ำใจที่มาช่วยงานวันนี้30,000ผมก็เลยยกคำ30,000เป็นแคปชั่นนะ
แล้วผมขอถามหน่อยว่าต้นกลุ่มที่ทำคอนเทนต์กับน้องแบงค์เนี่ย ถ้าได้รู้ว่าญาติพี่น้องเขายายเขาไม่ต้องส่งบ้านส่งอะไรจะมีอะไรไหมที่จะช่วยเขาหรือว่าช่างมันปล่อยผ่านหรืออะไรเงี้ย
คนอื่นผมคงตอบแทนเขาไม่ได้ครับแต่ถ้าอย่างพี่เอ็มอ่ะผมว่าเขายังอยู่ผมก็ช่วยเขาก็ช่วยแน่นอนแล้วถ้าเกิดผมยังอยู่ผมก็ในฐานะเพื่อนนะผมมันเคยบอกว่ามันมาทำงานกับพี่เบิร์ดมันหาเงินเลี้ยงยายมันอยู่กับยาย
อืม
ผมก็เต็มใจที่จะช่วยอยู่แล้วครับ
อืม
ในจำนวนที่มันไม่ได้เดือดร้อนผมนะแต่มันก็น่าจะพอช่วยเขาได้ในทุกเดือนครับ
น้องเต้งั้นพี่ขอคลิป
มึงเอ้ย error ไปแล้วเฮ้ย มึงเป็นอะไรวะนะ error เดี๋ยวกูตีกับเสาบ้านเลย error Error แม่ง นะคะ ก็เมื่อตะกี้ขออภัยด้วยค่ะ มัวแต่จัดการโทรศัพท์ ตีกับเสาบ้านเลย เบื่อจริงเลย เมื่อกี้ไปดูข่าวนะคะ แม่ไม่แน่ใจว่าช่องอะไรวะ อมรินทร์เปล่า หรือว่าช่องไหนเมื่อกี้ ก็คือเพื่อนเขาคุณอะไรอ่ะ คุณเต้อ่ะ เพื่อนของน้องแบงค์นี่แหละ เขาบอกว่าเขามีการผสมเหล้าปลอมไว้ มีการผสมเหล้าปลอมไว้ด้วย เอาเป๊ปซี่กับน้ำเปล่า หรือเป๊ปซี่ผสมโซดานี่แหละ ไว้แบรนด์หนึ่ง และของจริงแบรนด์หนึ่ง คิดว่าน้องเต้ไอ้น้องแบงค์อ่ะ จะไปหยิบขวดปลอมมากิน แต่ไม่คิดว่าจะหยิบขวดจริงมากินแบบนี้ค่ะ คือเพื่อนแบบพากันเตรียมเหล้าปลอมไว้ให้แล้ว แต่น้องแบงค์หยิบผิดเอง ว่าสั่น ก็แล้วแต่ เพราะว่าเราก็พูดไปตามเนื้อข่าวนะลูกนะ นี่ก็นักข่าวเขาสัมภาษณ์น้องเต้หรือคุณเต้นี่แหละ เพื่อนของพี่แบงค์เขาจ้ะ ประมาณนี้เด้อ ติดตามข่าวน้องแบงค์ตอนต่อไป ก็คือเขาบอกว่าน้องแบงค์หยิบผิดขวดจ้ะ <laughs> ประมาณนี้ สวัสดีจ้ะ โอ้ยเนาะ